โครงการรัฐบาลชุดเนี้ย เป็นโครงการให้อาหารไก่ โยนและให้แย่งกันเอาเอง ไม่มีการแจกจ่ายเท่าเทียมทั่วถึงแจกมากี่ครั้งแล้วเหมือนเดิมหมด โยนมาแล้วให้แย่งกันเอาเองใครแย่งได้คนนั้นก็ไปใครแย่งไม่ได้คนนั้นก็อด แบบนี้หรือเป็นผู้นำ โครงการแต่ละโครงการเนี่ยไม่เคยเท่าเทียมทั่วถึงอะไรกับใครเขาเลย แบบนี้เขาเรียกโครงการให้อาหารไก่ และยังมีหน้ามาบอกด้วยจะจะให้ซื้อโทรศัพท์ อ่าจะคุยกับอ่าเจ้าของธุรกิจโทรศัพท์ให้ชาวบ้านซื้อในราคาถูกเพื่อหวังแค่เอามาโหลดแอปเขาจะแดกกันยังไม่มีเลยชาวบ้านชาวไร่ชาวนาอยู่ตามทุ่งตามท่า อยู่บางทีตายายสองคนเลี้ยงหลานสามคนพ่อแม่ทิ้งไปอยู่กรุงเทพไปทำงานก่อสร้างมาอะไรมั่งอ่ะ แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อโทรศัพท์ เอาที่คนมีโทรศัพท์แล้วเนี่ยยังโหลดแล้วยังไม่ผ่านเลยโหลดไม่ได้มั่งโหลดแล้วต้องรอตรวจสอบมั่งและนี่มึงเพิ่มภาระให้เขาให้เขาหาเงินไปซื้อโทรศัพท์ ถึงจะราคาถูกกันหลักพันใช่ป่ะพอหลักพันเสร็จแล้วเราเหลือว่าจะหลักพันเลยตังร้อยนึงยังไม่มีติดบ้านกันเลยบางคนจะคนจะจนอ่ะ คนจนจริงอ่ะเขาจะเอาตังค์ที่ไหนมา ร้อยหนึ่งนะยิ่งตกงานช่วงโควิดหาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งไม่มีจะแดกหาเลยเดี๋ยวจะให้เขาหาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ถูกๆเพื่อหวังเอามาโหลดแอปแค่กูมีโทรศัพท์อยู่แล้วยังโหลดไม่ได้เลยสมัครสองทีแม่งบอกเต็มแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการให้อาหารสัตว์โครงการประยุทธ์เนี่ยมันมันไม่ ถ้าเราจะให้ประชาชนจริงๆจะช่วยคนจนจริงๆนะ เราต้องให้องค์กรส่วนท้องถิ่นทำขึ้นมาเลยจดรายชื่อส่งขึ้นมา ถ้าคุณจะตัดข้าราชการออกตัดคนทำงานออกอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราจะให้สามพันห้าเนี่ยให้เขาตัดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ส่งรายชื่อส่งมาให้คุณแล้วคุณก็ปล่อยออกมาแล้วให้ไปกดที่ออมสินหรือคุณจะเอาเข้าบัตรประชาชนจริงๆแล้วเนี่ยโครงการเนี่ยนะคุณไม่ต้องดูโครงการผลกระทบเราว่าใครเป็นโควิดไม่เป็นเอ้จะติดเชื้อไม่ติดอ่ะ คุณปล่อยเงินมาตามทะเบียนบ้านเลย ทุกทะเบียนบ้านเลยบ้านหนึ่งมีห้าคนตั้งแต่อายุสิบแปดขึ้นไปสมมติเงี้ยบ้านหนึ่งมีห้าคน คุณดูแล้วใครอายุสิบแปดปล่อยมาตามทะเบียนบ้านเลยแล้วก็ไปเบิกเอาไปเบิกเอาไปเบิกเอา อย่างเงี้ยถ้าคิดจะช่วยคนจนนะไม่ใช่ไปโยนแบบให้อาหารสัตว์ให้มึงมาแย่งกันเอาเองอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ อย่างงี้มันไม่ใช่ช่วยประชาชนแล้วใช่ไหมมันช่วยไปวงกลุ่ม ช่วยเฉพาะคนที่ มีไหวพริบเกี่ยวกับจะกดเงินออกมาได้แบบให้แย่งโดยกำลังวังชาเขาเองอ่ะ เหมือนแบบที่ผมบอกให้อาหารสัตว์น่ะ แบบนั้นน่ะมันทำไม่ถูกต้อง มีอย่างแล้วแม่จะให้คนหาตังค์ซื้อโทรศัพท์ถูกๆก็จะแดกหากันยังไม่มีเลยแม่ให้หาตังค์ซื้อโทรศัพท์ก็เอาอะไรคิดแล้วนะ แล้วพูดไปได้ยังไงมันบอกว่าไม่อยากให้ประชาชนสัมผัสเงินมาถูกที่ผมแชร์ให้ท่านดูท่านดูไม่อยากให้สัมผัสเงินทุกวันเนี่ยเขาทำงานเนี่ยเขาหาเงินก็ เพื่อเอาไปซื้อกับข้าวซื้อนมให้ลูก กูถามจริงเนี่ยอย่างผมกำลังขับรถมาไงไม่ให้สัมภาษณ์เงินรถไปยางแตกรถตังเนี่ยให้ขับป่ายางก็ร้อยหนึ่ง หรือเด็กหรือเด็กๆอ่ะ เด็กนักเรียนอ่ะให้ตังไปกินขนมที่โรงเรียนอ่ะ แม่เขาสัมผัสเงินแล้วตังเนี่ยไปซื้อ เด็กจะวิ่งมาซื้อลูกชิ้นไม้หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเอาอะไรไปแลกกับแม่ค้าเอาหินไปแลกไง ที่คนมีความรู้มีอายุด้วยพูดจาอะไรแม่งไม่รู้จะคิดเป็นไปได้ไงว่าแม่สัมผัสเงินบอกสัมผัสเงินแล้วอาจจะติดเชื้อโควิดอย่างนั้นไอ้พวกธนาคารที่แม่งนั่งนับตังค์มันก็ติดเชื้อกันหมดเลยมันก็จับเงินกันทั้งวันเวียมึงอย่าอ้างนะว่าใส่ถุงมือมันก็เผลอได้ทั้งนั้นแหละ ใครจะไปใส่ทั้งวันมันก็เผลอเข้าห้องน้ำห้องน้ำมั่งอะไรมั่ง ก็มันจะติดจากเงินแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ค้ามาขายก็จับมือกันทั้งวัน มันเป็นไปไม่ได้แล้วไม่ให้สัมผัสเงินมันเป็นคำอ้างอ้างจะไม่เอาเงินมาให้เขาใช้ไปแลกของเพราะแลกของเนี่ยมันจะได้เงินก็ได้เข้าสู่ในทุนแล้วพูดไม่ได้ไงถ้าหากว่าให้มาเป็นเงินเนี่ยจะควบคุมไม่ได้ควบคุมการเข้าสู่ระบบไม่ได้ระบบอะไรอะระบบอะไรผมถามที่ระบบอะไรระบบก็คือให้เงินไปหมุนเวียนอยู่กับนายทุน เพราะว่าถ้าถ้าเงินเข้ามาหาพวกผมคนละสามพันห้าเนี่ยคุณจะคุมไม่ได้จริงๆเพราะผมอาจจะซื้อลูกชิ้นกินไม้หนึ่งอาจจะซื้อไก่ย่างกินไม้หนึ่งข้าวเหนียวห่อหนึ่งอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางหรืออาจจะซื้อข้าวสารที่ไม่ใช่ร้านที่คุณระบุไว้อันนี้คุณก็ไม่ได้ผลประโยชน์ใช่ไหม เลยคุณก็เลยบอกว่าควบคุมไม่ได้ พูดไม่ได้อาย ชาวบ้านชาวช่องก็เลยพูดโตจะตายหาแก่ด้วยอายุก็มากแล้วไม่ใช่เด็กความรู้ก็มีแต่ไม่มีปัญญาพูดอะไรไม่คิด พูดอะไรแล้วว่าเออถ้ากูพูดไปแล้วชาวบ้านเขาจะแปลว่าอะไรเปล่าชาวบ้านเขาจะฟังแล้วกูจะทุเรศไหมลองกลับไปฟังคำพูดตัวเองถ้าถ้าพวกผมไม่จะชนรวมตัวมาบอกว่าไม่ให้ข้าราชการสัมผัสเงินบ้างล่ะ กลัวเป็นติดเชื้อโควิดมั่ง ห้ามข้าราชการทุกคนสัมผัสเงิน ห้ามจับเงินอันนั้นเนี่ย เงินเดือนก็หยุดเอาแม่งห้าปี จะเอากันไหมเพราะไม่ให้สัมผัสเงิน แค่ไม่ต้องอะไรแค่คนมีบัตรรูดอย่างเดียวอะแม่งยังอยู่ในโลกไม่ได้เลยเพราะเวลามึงมาบ้านกูเนี่ย เกิดหิวอะไรก็ทันหันหรือยางแตกกระทันหันเนี่ยจะเข้าร้านป่ายางจะป่าไงร้านยางก็ไม่ได้โหลดแอปไอ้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 อะไรนะไอ้ที่จะไปกดเงินได้แล้วจะป่ายางที่ไหน แล้วเกิดจะกินน้ำสักขวดนึงเนี่ยมึงมีบัตร เอ ที เอ็ม ให้เขาจะถีบหน้าเอาดิเอาเอาบัตรให้เขารูดอ่ะ เขาขายแค่ห้าบาทมึงให้รูดบัตรแล้วฝากกูจะต้องไปเบิกตังค์เสียเขารถไปเบิกตังค์มึงรูดมึงรูดบัตรกูห้าบาทแดกน้ำขวดนึงแต่กูต้องเอาเงินเอาเงินห้าบาทมึงไปนั่งกดที่ธนาคารไปนั่งกดที่ตู้เสียเวลาพูดไม่ได้ที่ผ่านร้านผ่านตามถนนเนี่ยขับรถจะซื้อผลไม้สักโลครึ่งโลเนี่ย โลนึงสามสิบบาทเนี่ยเอาบัตรให้เขาไปรูดเอาเขาจะด่าหน้าเอาด้วยแม่งบ้า พูดที่อะไรไม่คิดโอ้โหแม่งเป็น ทำมีอายุกันและมีความรู้ด้วยแก่จะตะหงหา คนหาอะไร <coughs> ผมนึกว่าคนเราเนี่ยมีแต่การศึกษาอย่างเดียวไม่ได้แม่งต้องมีวุฒิภาวะทางปัญญาด้วย เราคิดอะไรให้เป็นถ้าจะช่วยคนจนจริงๆนะช่วยชาวบ้านจริงๆนะ มึงตัดออกมาเลยสมมุติว่าจะไม่ให้ข้าราชการสมมุติแต่ถ้าจะไม่ให้ข้าราชการยกเว้นข้าราชการเนี่ยใส่มาตามทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใครอายุสิบแปดเนี่ยใส่แม่งมาตามบัตรประชาชนเลยแล้วก็ไปเบิกเอา มีหรือไม่งั้นก็มีเช็คให้ไปรับเช็คกับธนาคารไปเบิกกับธนาคารเลยจ้ะเอาบัตรประชาชนไปแลกมาอายุสิบแปดปีขึ้นไป แค่นั้นแหละจบนั่นแหละคือช่วยประชาชนจริง เราจะคิดจะช่วยประชาชนอย่ากลัวเงินหมุนเวียนไม่เข้ารัฐแต่มันเข้าอยู่แล้วเพราะเงินไม่อยู่กับพวกผมไม่นานวันเดียวแม่งก็ไปหมดแล้วส่งรถมั่งส่งบ้านมั่ง ใช้หนี้มั่งซื้อของกินมั่ง ไปหมดเนี่ยวันเดียวไปหมดเนี่ยเพราะเขามีหนี้มีสินกันทั้งนั้น แต่ยิ่งเขาตกงานกันเป็นแถวอย่างเงี้ยได้มาเขาต้องรีบไปซื้อของซื้ออะไรกินกันแล้ว <coughs> นี่อะไรว่าจะช่วยประชาชนแต่แม่งกลัวประชาชนมีกินกลัวประชาชนไปซื้ออย่างอื่นให้ไปแลกแต่ของกะปิน้ำปลาหอมกระเทียมหาอะไรหอมก็แลกไม่ได้ด้วยกระเทียมก็แลกไม่ได้ให้ไปแลกกะปิน้ำปลา ชูรสน้ำตาลน้ำมันหอยน้ำมันพืชแค่เนี้ยข้าวสารอย่างอื่นจะกินอะไรกินไม่ได้ลูกเอาตังค์มาให้ลูกซื้อขนมซื้ออะไรไม่ได้แล้วลูกก็จองงอแง ว่าแม่งเอาอะไรคิดที่หมาได้โตแล้วไม่ใช่เด็ก กูเนี่ยความรู้กูนิดเดียว จากโรงเรียนวัดมาแต่ความคิดกูไม่โง่ขนาดนั้นหรอกแม่งพูดไปได้ไงบอกว่าไม่ให้สัมผัสเงินปะโถเฮียเด็กฟังยังรู้เลยมึงตั้งใจจะไม่ให้เขา คิดจะช่วยประชาชนเนี่ยจำไว้เลยเอาสูตรกูไปใช้นี่ทะเบียนราษฎร์ทะเบียนบ้านนะเช็คเลยส่งให้อำเภอส่งกรมทะเบียนราษฎร์เช็คมาอำเภอบ้านนี้มีกี่คนตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปใครเป็นข้าราชการตัดออกแล้วก็ปล่อยเงินออกมาแล้วก็เอาบัตรประชาชนไปแลกที่ธนาคารแค่นั้นแหละจบ เอาบัตรประชาชนไปยื่นธนาคารเบิกมาสามพันห้าบาทประชาชนไปยื่นธนาคารเบิกมาสามพันห้าแค่นี้นี่คือช่วยประชาชนทั้งประเทศ จะได้แม่งไม่มีใครเลือกกูเป็นนายกว่ะ เลือกจะกู้แม่งมากกว่าประยุทธ์เด็กแจกประชาชนให้หมดที่ผายนี่มันกู้มาไม่แจกประชาชนกู้มาซื้ออาวุธซื้อหาอะไรก็ไม่รู้ หาเงินเข้าประเทศก็เข้าไม่เป็น ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรที่ให้เงินเข้าประเทศเจ็ดแปดปีมาแล้วไม่เห็นไม่มีไม่เห็นได้ข่าวค้าขายอะไรกับต่างประเทศเลยชาวไร่ชาวนาก็มึงจะเอาข้าวไปขายใครจะค้าใครจะได้อะไรขาดทุนเรื่องมึงไปพูดกับเขาใครทำนาไม่ไหวก็ให้เลือกใครเขาเช่าไปเรายังทำไม่ได้แล้วคนอื่นก็จะมาเช่าตำหอกเลยพูดพูดไม่คิดพูดเบาๆบอ คิดจะช่วยคนเนี่ยทำอย่างผมเนี่ย เช็คมาเลยบ้านนี้มีกี่คนห้าคนอายุสิบแปดปีขึ้นไปทำไม่ใช่ราชการมึงเอาบัตรประชาชนไปแลกที่ธนาคารเลย บัตรประชาชนมันปลอมไม่ได้ธนาคารเช็คไม่เป็นไงเราแค่นั้นแหละ แล้วถ้าเกิดมึงบอกว่าประชาชนจับเงินไม่ได้มึงก็ให้ไปแลกร้านทองแลกกับทองมาเดี๋ยวกูไปขายเอง บ้าเปล่า เพราะเออให้ประชาชนไปแลกกับทองมา ในราคาสามพันห้าแล้วกูไปขายเองบ้าบ้าบอ แหมบอกจับเงินไม่ได้เด็กไปแล้วอ่อนยังขำเลยมาเล่าให้หลานฟังหลานอายุสามขวบกว่าหลานตาหนูจับเงินไม่ได้หนูจะซื้อลูกชิ้นได้ไงอะ แล้วแล้วแม่ค้าเขาจะเขาจะให้หนูกินได้ไงหนูหนูหิวอะ เด็กแม่ยังรู้เลยเอาบัตรไปแลกลูกชิ้นห้าไม้เอาบัตรไปกดไง แม่ค้าลูกชิ้นก็จะลูกชิ้นเสียบหน้ามาดิ บ้าบอพูดไม่มีความคิดเลยมาจะบอกว่าจะให้คนไทยอยู่ในสังคมไร้เงินสดแน่ไอ้เหี้ยเอาปากพูดนะนะ อยู่ในสังคมไทยไร้เงินกูถามจริงยางมึงไปแตกข้างทางเนี่ยมึงไม่มีเงินสดไปเขาจะป่ายมึงไหมเล่า หรือจังหวะรถแม่งไปเสียตกข้างทางมึงจะจ้างเขาเข็นขึ้นเนี่ยมึงบอกเอ้าช่วยเข็นรถหน่อยแล้วบัตรไปกดตัวเองนะมึงกล้าให้กับบัตรเขาไปกดไปล่ะ บ้าว่าใครจะเอาไปนั่งกดมือเฮียกูก็ตังก็ไม่มีจะแดกค่ารถแล้วคือนั่งรถเมล์ห้าบาทเอาบัตรไปกดเอาไง ให้ไปแลกตังค์พูดโอ้โหเฮียตกมีการศึกษาแท้ๆอย่าพูดแม่งไม่คิดแก่เลยด้วยถือว่าไอ้พวกอายุมากๆให้เอาลาออกไปเฮ้ยที่หายไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพูดแม่งยังพูดไม่ถูกพูดเข้าข้างตัวเองอ่ะพูดไปนึกว่ามนุษย์คนไทยก็โง่มาว่ากูพูดอะไรต้องถูกหมดผมนึกบอกว่า <coughs> คนมันนิยมคนมีความรู้คนมันนิยมคนรวยคนรวยพูดอะไรมาคนเชื่อหมดถึงจะผิดแม่คนก็เชื่อ แรกๆนะแรกๆคนไม่เชื่อคนรวยพูดอะไรมาคนเชื่อคนมีการศึกษาระดับผอ.พูดอะไรมาพวกคนเชื่อแต่การกระทำมันไม่ใช่ การกระทำมันคนละอย่างอันดับแรกเลยคนมันจะมองการแต่งตัวก่อนใครแต่งตัวดีกูเชื่อถือก่อนใคร มีฐานะดีกูเชื่อถือก่อนแต่ฐานะเนี่ยมันวัดนิสัยคนไม่ได้ มันวัดไม่ได้ว่าคนจนไม่ดีคนมีฐานะดีแล้วจะดีมันไม่ใช่คุณดื่มน้ำสะอาดเลยเนี่ยวันละสิบขวด น้ำกันอย่างดีเลยตาเหี้ยอะไรแดกเว้ยเอาอย่างดีเลยถามว่าจิตใจคุณจะสะอาดตามไหม จิตใจคุณก็ไม่ได้สะอาดตามคนที่แดกหาน้ำสกปรกเนี่ยน้ำไม่ได้กันไม่ได้อะไรเนี่ยแดกวันละสิบขวดแต่จิตใจบางทีแม่งสะอาดกว่า คุณไม่ดูดูหนังดูละครไงส่วนมากนางตอหลดตอแหลได้พวกคุณหญิงคุณนายทั้งนั้นแหละที่เล่นในหนังมันก็เล่นให้ดูเนี่ยพวกคุณหญิงคุณนายทั้งนั้นแหละพวกเมียเจ้าใหญ่ในโตนั่นตอหลดตอแหลแล้วก็ด่าลูกจ้างแล้วลูกจ้างไม่ได้ตอแหลเลยแต่ไอ้พวก <coughs> พวกเจ้านายตอหลดตอแหลทั้งนั้นหนังมันก็เล่นให้ดู ภาพยนตร์เขาก็แสะสะเดาะเขาเรียกสะท้อนสังคมให้ดู มันต้องยอมรับความจริงมนุษย์เหี้ยไหนมันสมบัติไปอ่ะอย่างเงี้ยผมขับรถไปเนี่ยเกิดรถผมไปเสียกลางทางอ่ะไปจ้างช่างมาบอกช่างช่วยดูหน่อยรถผมเป็นอะไรไม่ติดอ๋อช่างพอดูเสร็จบอกสองร้อยผมส่งบัตรให้มันช่างแม่งถีบหน้ากูบอกแล้วกูจะกดที่ไหนเงินสองร้อยกูต้องเสียค่าน้ำมันไปกดเงินมึงอีกไม่มีหมาที่ไหนเขาเอากับเราหรอกแม่งพูดไม่มีไม่มีความคิดที่ผ่าไอ้บ้าบ้าบอหรือขับรถมารถเสียไปเจอจ้างรถโยงไปเติมน้ำมันน่ะให้เขาร้อยหนึ่งเอาพี่บัตรไปกดเอาแม่งก็คงจะด่าหน้าไอ้หน้าโคนี่มันคงด่ากูเงี้ย เอาเอาเอาบัตรที่อะไรไม่ให้กูเนี่ยเสียเวลากูอีก แม่งไม่มีความคิดยิ่งพูดประชาชนเนี่ยเขายิ่ง ยิ่งมึงพูดนโยบายบ้าๆโง่ๆออกมาอย่างเงี้ยประชาชนก็ยิ่งเครียดมึงรู้ป่ะกูยังเครียดเลย หวยหวังจะจะได้แดกเงิน <coughs> รัฐบาลช่วยสามพันห้ามาจุนเจือครอบครัวหน่อยเกี่ยแม่งให้ไปแลกของแล้วเงินที่เราจะใช้ทางอื่นใช้ไม่ได้ วกควย คิดพวกควยอย่างงี้ไอ้เหี้ยคุณก็ผมผมผมบอกตัวมนุษย์นะผมอายุขนาดนี้ไม่เคยกลัวตายแม่งหรอกมันตายก็ตายไปดีกว่าเราไปขับรถไปชนก็ตายดีกว่าเราอ่าขับรถไปตามร้านอาหารแล้วก็ยิงกันในร้านอาหารลุงหลงมาโดนเราถ้าเราพูดเกี่ยวกับช่วยประชาชนทั้งประเทศแล้วมันแม่งมายิงเราตายก็ช่างแม่งเลยถือว่าได้ช่วยประเทศประเทศชาติแล้วกู นึกว่าเราเป็นทหารมาปกป้องชายแดนกันแล้วกัน มันไม่ถูกต้องทำอะไรหาทำช่วยชาวบ้านช่วยคนจนแม่งทำแบบนี้ทำตามผมบอกเนี่ยมึงเช็คทะเบียนบ้านเลย บ้านนี้นี่กี่คนอายุสิบแปดปีขึ้นไปคนไหนเป็นราชการตัดออกรัฐวิสาหกิจแล้วมึงก็ตัดออกแล้วที่เหลือเอาบัตรประชาชนไปแลกธนาคารเอา อย่างเงี้ยโคตรง่ายเลยทุกคนทั้งประเทศเนี่ย ไม่ใช่กูได้คนเดียวแล้วกูจะดีใจมันไม่ใช่คนอื่นเขาจนมีเขาไม่มีใจจะหามีเหมือนกันเขาลำบากมีคนเราต้องเผื่อแผ่มันทั่วถึงเราเป็นคนไทยด้วยกันถึงคราวลำบากลำบากด้วยกันถึงคราวเป็นหนี้เป็นหนี้ด้วยกันเวลากู้พวกมึงไปกู้ชุดพวกมึงคนอื่นไม่ได้กู้ด้วยเลยแต่เวลาเป็นหนี้ก็ร่วมกันเป็นหนี้หมด เวลาเขาเอาคนไทยไปเป็นทาสก็โดนกันหมดทั้งประเทศ เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงตรงนี้ เราทำงานเพื่อประชาชนผู้นำน่ะมันถึงต้องมาจากประชาชนไงทำไมมาจากประชาชนแม่งไม่ฟังใครหรอก เขาถึงต้องมาจากเลือกตั้ง เพราะ <coughs> นักการเมืองคนไหนนะถ้ามาจากเลือกตั้งนะถ้ามันออกนโยบายมาหมาไม่แดกนะเที่ยวหน้าเขาก็ไม่เอามัน เพราะฉะนั้นการออกนโยบายหรือการจะทำงานเพื่อประชาชนเนี่ยถ้ามันไม่ทำเพื่อประชาชนจริงเที่ยวหน้าหมาก็ไม่มองเนี่ยมีหลายพรรคแล้วกูจ้องไว้กูไม่ ยุพวกฝูงอย่าไปกายพวกเหี้ยพวกนี้แม่งพูดจาเชื่อถือไม่ได้กับกรอก เอาแม่งคนที่พูดจาทำได้คนเราต้องยอมรับนี่กูแสดงออกในฐานะประชาชนคนหนึ่ง พูดกูคนเดียวใครจะฟังไม่ฟังทำแม่ง เพราะว่ามันมันไม่ถูกต้อง คนเราให้ต้องให้เขาแสดงออกได้มั่ง ฮะมีอย่างที่ไหนวะกูให้เงินสามพันห้าให้แม่งเป็นนักกดแลกของเรียกกะปิน้ำปลามันแดกที่จะทำอะไรแม่งไม่รู้จะคิดแล้วมีการมาพูดบอกมาให้สัมผัสเงินพ่อตายเหี้ยไม่ให้สัมผัสเงิน เอาละครับแค่นี้สวัสดีครับ